ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาว
เออใครมีมะพร้าวมาแลกลูกสาว
ใครมีลูกสาวมาแลกมะนาว
นี่สแปมเข้าไปสแปมเข้าไป
อ่าแล้วมาจริงคุณดูดิ
อ่า
มือมือผายมือมาเขียวถือลูกแก้วมาเลย
<laughs> เอาไปครึ่งซีกอันนี้ผ่ามาแล้วนะ
เปรี้ยวจี๊ด
อืม เพราะฉะนั้นจะขมน้อยหน่อย
ลงแน่ไม่ต้องฝืน
และและไอไอตัวทองช้างมันกันลงหลุมไม่ได้นะ ลงแล้วลงเลย แต่มันกันงัดได้อยู่
แต่ว่านี่ อย่างเขาก็ได้ดูดันอยู่เหมือนกันนะ
เอออีแกนกับมาโยเนสนี่กินหน้าไปหยิบด้วย แต่แบนจ้าครับ สโลว์ให้กดลดคูลดาวน์มาเลยครับรองเท้าข้างแรก ใส่แค่ข้างเดียวพอไม่ต้องใส่สองคู่นะไม่ต้องใส่เป็นคู่นะ ยกเว้นแบบจะมีสเต็ปแบบมูลาดเอารองเท้าแบบลดคูลดาวน์มา เฮ้ย รอเลย
โอ้ยจะเล่นใส่จักรพรรดิก่อนนะ
ครับเนี่ย
ดีว่านิ่งพอเห็นเลยแปลก
มีความรู้สึกแอบว่าไม่ได้มาตัวเดียว ไม่รีบครับเคลียร์ช้าได้ครับอุ้ยแต่ว่ามาอย่างนี้เจอดีแกนกดดันครับ วางแกะไปสองหลับครับ
แกะสองลำด้วย
เออแต่เขายังขยับไม่จบกันเรียบร้อยครับเป็นฟุกเยอร์ที่เก็บรีเวิร์สมาได้ครับและไพเปอร์เข้ามาซ้ำด้วยและปาดไปครับยังจบไม่ลงครับและจักรพรรดิพยายามจะเข้าไปใช้อันติสวนนะแต่ก็ยังไม่พอ เหตุเกิดตัวแรกตั้งแต่มังกรกับดักเลเยอร์ยังไม่ล้มลงไปเลยนะครับ
ครับ
นั่นแหละครับการที่มีซีซีกับไม่มีซีซีต่างกันตรงนี้เลย เขางัดเขางัดอ่า เขางัดเขาเด้งครับเก็บได้หนึ่งตัว แต่ตัวของ เค แอล จี ถ้าจะเก็บหนึ่งตัวนี่คือต้อง วิ่งวิ่งไถยาวอ่ะ
ไม่แต่แต่แต่ เค แอล จี late game ตัวเก่งด้วยตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับ
อ่าใช่ใช่
พอพอพอ late นี่ส่งพลังเลยนะ
เออไปถึงหรือไม่ดูกัน
นั่นแหละครับ
เอาละฮะมาดูที่ด้านบนครับไพเปอร์กับจักรพรรดิ
คือความหวังของ Thai Fight Pathum ผมว่า อยู่ที่ไพเปอร์กับตัวของโดนะครับว่าจะจะกดดันได้แค่ไหนนะครับเป็นสองตัวที่เข้าถึงเราหลังได้
แช่ปุ๊บเรียปุ๊บเรีย มาร์คออฟแรนเตอร์หายไปครึ่งหลอดแล้วจักรพรรดิและแบนจ้ารออยู่ข้างหลังด้วยครับเผื่อมีใครมาซ้อน อ่าเพราะ skill นี่สามารถที่จะสะบัดช่วยเหลือตัวเองได้และมี ultimate Cataclysm แล้วนะฮะ
ครับ
ตัดเลยตรึงจักรพรรดิไว้ข้างบน เฮ้ยแต่ว่าไพเปอร์ ยิงจากระยะไกลดีแก๊กเจ็บจุงเบย
พยายามจะไป control จักรพรรดิก่อน
นี่เช็คหกทุ่มครับ
อุ้ย
เยอะกับแบนจ้าครับและคิรินครับมาหูบใส่ตัวของเด็กชายแม็กครับที่แอบเหงาและกด ulti ซ้ำมาด้วยคาราซิซึมครับและใช้ครับ skill อย่างนะครับ ulti ของคาจิปาดไปหนึ่งที
โอ้โหคือตอนสวนไหม
ครีปเบรกเกอร์เมื่อกี้แต่ยังเบรกเขาไม่ได้เลยพอเขาหลุดไปปุ๊บเขาก็เดินยาวเลยครับ นี่และงะใส่เด็กชายแม็กอีกครั้ง
ตัวมันหนักจริงๆ
ปึ้งปัง ปึ้งปังโอ้โหเจ็บ
The iron defense line has disappeared.
อ้าวจักรพรรดิฟรีเลยครับ
Send in the ballista.
ได้เนียน
ไปเปอร์ไปแช่อยู่ข้างล่างนานไปหน่อย
ก็ฟรีฟาร์มไปก่อนครับช่วงต้น
นี่มีแค่ตัวแรกครับที่รีเวิร์สเดินหลงหลงไปครับแล้วฝั่งข้ามลงโทษ มาออฟฮันเตอร์จักเกอร์สไตล์
เฮ้ยผูเปิดติ
เอ้ยแฟตออฟอินสปิเรชันเลย นี่สะบัดไถ่นี่ไปเย็นอติแต่มีคนมาซ้ำเรียบร้อยเป็นฟุกโยเก็บจักรพรรดิครับนี่ฮะ
อ่า
แหมช่วงเวลาแห่งแรงบันดาลใจครับแต่ผมแรงกว่าแรงบันดาลใจ
ไปโดนไปเปอร์ล่อซื้อครับแล้วด้วยตัวข้างหลังที่บอกนะเพราะเองมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเร็วนะครับ
มาจากไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา
เลยเลยข้างบน ออกตัวดีกว่าอีกครั้งหนึ่งครับ Thai Fight Pathum โอ้แล้วไปยาวแถวเสียสองด้วยโอ้ไปครึ่ง
โอ้ย นี่ฮะและพอมันไม่มี skill ไปเกี่ยวครับเอ้ยนี่ไงยืนได้เท่รับ damage ฟรีๆ แต่มันก็จะรับน้อยครับเพราะใช้ ulti อยู่ ร่างนี้มันยืนเท่ตอนกด ulti งบงับงบงับ งับทีเจ็บทีโอ้โหแล้วไปเล่นตรงนี้เรียบร้อยครับลง
อุ้ยจังซ้ายสวย
combo นะครับไม่ต้องคอมจอยเลยครับรีเวิร์สไตล์
โอ้จังซ้ายดีเลย
เอ้ยแล้วงัดไปอีกทีครับลิ้น เป็นคอมเจนรุ่นโบแล้วครับเดินทันหน่อย
ออมเจนนุ่นโบ
อ๋อมา เชื่อเชื่อ
เงินห่างพันพันสี่
แต่ฟุกโยครับยังแช่อยู่ด้านบนเรื่อยๆฮะ
นี่ทำให้ตัวจักรพรรดิเล่นยาก แต่ว่าตัวของมันยังนี้ก็ยังได้ฟาร์มอยู่นะ
ลิน ยังมีตังค์ครับ และไปเปอร์มาแล้วโอ้ยและคิรินครับผูกใส่ตัวเด็กชายแม็กแต่ว่ามายองเนสครับยิงครับคิรินจนตายแต่ข้างหลังไปเปอร์มาแล้วมีแข็งมีแข็งแข็งสวยครับหัวยกล้อครับและเป็นครับตัวของกราสเซตครับเดินมาหาจังหวะ
อ้าว โอ้ตัวแข็ง
ultimate มีแต่ยังไม่เข้าครับแต่ว่ารีเวิร์สครับ spam skill ใส่พิษรัว โอ้และ creep wave เต็มมาด้วยครับตรงนี้ครับและคีปเบเกอร์ลงมากลางวงกดชะตาคริซึมและแข็งอยู่ในป้อมสองคนครับและไปเปอร์ยืนค้ำครับเคลียร์
อุ้ย
creep หมดไหมแต่ยิงใส่ดีกันโอ้ยังไม่ตายและหลุดระยะไปแล้วครับและยิงป้อมยิงป้อมแต่ว่าป้อมยังไม่แตกครับยังกันได้เหนียวจริงครับไทยไฟปทุม
โอ้โห พยายามที่สุดแล้วตรงกลางเป็นฟลุกโยที่เอาชนะการดวลจักรพรรดิด้วยนะครับ
เอา ไปหล่นตรงนั้นเหรอ
พยายามที่จะเอาคืนบ้างแล้วเมื่อกี้ถ้าไม่มีแข่งนี่น่าจะเป็นเกมไฟปทุมเลยนะครับ
ใช่ฮะ ใช้แข่งกันเกือบหมดเลยยกเว้นไปเปอร์ครับและคิรินครับไปเจอหน้าเด็กชายแม็กครับเจอหน้าเป็นงัดและจักรพรรดิจะตายอีกหนึ่งรอบและเป็นตัวของฟุกโยที่เก็บทั้งคนและสิ่งก่อสร้างด้านบน
โอ้โหจักรพรรดิ โยนี่ล่ำซ้ำ
อยู่ดิโยโย่ฟุกโยแรปโยเนี่ยครับใจคีปเบเกอร์มาถึงฟุกโยแต่ว่าฟุกโยสลับตัวกับไปเปอร์ครับ
บอกไปเปอร์เข้ามารับนี่ ซึ่งขั้นต้องถอยเลยครับ ฟอร์มดีจริงครับ
โย
อืม สี่ศูนย์ศูนย์นะครับเกมนี้เงินหกพันหกร้อย
และทั้ง
ครับ
จักรพรรดิกราสจะต้องออกดาบใหม่เลยฮะ มาเสริมความอึดครับ เดมเนเรจิเตอร์
<laughs> เดอะมินิเจอร์
เดอะเดมเนเรเจอร์
ครับผม
นะดาบอึดดาบอึด และล้อมมาที่นะครับกดดันนะครับให้ช้างของเด็กชายแม็กถอยกลับไปนะครับแล้วก็เป็นนีกันครับที่ได้ป้อมกลับมา เอาและไทยไฟปทุมครับ ครองเกมอย่างเห็นได้ชัด และมันเน้น damage กับการตีมังกรอย่าบอกนะว่าเด็กชายแม็กจะได้แต่คลาสซิซึมไปตรงนี้อ้าวแล้วหุบเหมือนจะไม่โดนนะครับและกลายเป็นว่าจักรพรรดิโดนเกี่ยวไหมยังไม่โดนเกี่ยวครับกราเซตครับโดนครับกิวไปครับจากตัวของไปเปอร์ไปเปอร์แช่ Mark of the Hunter และใช้คลีปเบเกอร์มาตรงนี้ครับสำหรับตัวของครับกราเซตยังเอาตัวรอดไปได้อยู่นะมีการปาดจากคุกโยเมื่อกี้น่าจะติด
โอ้โหจังหวะสอง
critical โอ้โหปาดหนักครับจัดเต็มครับแล้วมาปาดป้อมเก็บไปอีกหนึ่ง tower แต่ไปเปิดหมาครับ skill จากเกิลไซส์ใส่มายองเนสครับแต่มายองเนสยิงสวนครับและมี slow นะครับจากเด็กชายแม็ก โอ้ตามมาเรื่อยๆเหมือนกัน
เมื่อกี้นี่พยายามรีบไปกันกลางก็ไม่ทันอยู่ดีสุดท้ายเสีย เดินตัวได้เร็วมากครับทางด้านของไทยไฟท์ปทุม อย่างที่บอกครับไม่มีซีซีจับนาคอสอิสระมากเลย
ใช่ครับเข้าออกสบายฮะ ยกเว้นจะโดน อันติครับของหยานนั่นแหละ แต่เอาออเรชั่นเงียบเข้ามาหนึ่งที
เงียบก็มานะ การเงินสามสองพันห้าโดยประมาณ
เก้านาทีจะสิบแล้วโอ้และดาร์คสเลเยอร์ ยังอยู่นะครับให้ไทยไฟประคุมไปเอาต่อครับและดูครับแบทจ้ากล้าเล่นมาก
เอลสู
ยืนสูงสูง ทำเวฟบนไปตี Dark Slayer ไม่ประสบสำเร็จ
จักรพันธ์ ห้าสอง เซริก้าเจ็ดจุดโอเคเซริก้ายังมีเงินอยู่นะครับก็ผมว่าก็ยังอยู่ในเกมอยู่นะ ยังดูจังหวะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกถ้าไพเปอร์กับฟลุกโยเข้าถูกเข้าถึงมาอย่างนี้ไปก่อนนี่ก็ ลำบากเลยนะครับ
เข้าไปกระแทกได้ถูกจังหวะฮะ
ใช่ครับ
คือการกันด้วยเขียวโปรดักชั่นน่าจะมีผลน้อยและใช้คาราซึไปแล้วครับจะเกี่ยวใส่รีเวิร์สครับโอ้โหปาดไกลๆแล้วหูบใส่เด็กชายแม็กครับลงหลุมไปคนเดียวครับแล้วผุดขึ้นมาฮะ
แล้วดีซีแม็กคือตอนจังหวะถอยเอาอีวายวิซันเหมือนต้องดีๆนะ
ท่านนะฮะ
ไปครอบเพื่อนด้วยนี่บันเทิงแน่
ใช่ครับแต่ไม่มี flicker เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนก็น่าจะเดาจังหวะในการหุบครับของเด็กชายแม็กได้ บางทีมี flicker ปุ๊บเนี่ยไป flicker ไปอยู่ข้างเพื่อนวับไปด้วย
เอาละครับโดนถอด tower รัวๆครับเงินเริ่มฉีกออกไป สามพัน กว่าแล้วครับ
เหลือแค่ขึ้นบ้านจบเลยครับไฮไฟผมแต่เขามีเซริก้า กับตัวของทาจิอยู่นะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ง่ายครับที่จะขึ้นบ้านครับและจบไปเลย ดูนี่ฮะเอ็นแทรนไปครับกดคาริซึมมาครับเจ็บเหมือนกันครับแต่ยังทนไหวครับพยายามจะยิงไกลๆสำหรับนีแกนนะครับรอต้องรออยู่ครับว่าจะได้จังหวะยิงดีๆไหมนะครับ
อุ้ย กลางตัวกลาง
และคีบขวาไม่มีแล้วมาคีบกลางต่อครับโอ้โหและดูครับยิงเข้าไปคีบเบเกอร์ข้างหลังครับเข้ามาปั่นครับสำหรับจักรพรรดิจะเอาตัวของแบนจ้าให้ได้แต่ดูเหมือนจะไม่สำเร็จจักรพรรดิตายครับจากแบนจ้าครับที่เก็บมาคิว
เล่นแบบไปสุดเพื่อให้เพื่อนเคลียร์ตรงกลางนะครับดูเหมือนจะเอาไม่อยู่ครับ damage มันแรงครับนำเยอะเลยครับเรื่องการเงินด้วยนะครับเพราะจักรพรรดิมีเงิน หกพัน ครับ ไม่แข็งแกร่ง
ใช่ครับเข้าไปแบบ หนึ่งห้า หนึ่งห้าบ้าไปแล้ว เดี๋ยวแค่รอ Dark Slayer อีกหนึ่งตัว
ครับ
ไฮไฟปรุงมีสิทธิ์ได้เดินทางสูงมาก โอ้เลยไฟเปอร์เดินมามาร์คออฟฮันเตอร์และคิรินครับเดินมาเช็คคาไรซึมมาครับจะจะแยบจังหวะนี้ครับอ้าวแล้วโดนเกี่ยวครับคิรินต้องกด
โอ้ย
flicker หลบมาแล้วนีแกนครับอยู่ข้างหน้าแต่นั่นแหละมันไม่มี skill เกี่ยวครับนีแกนก็เลยแบบเดินไปสบายๆ และอีกหนึ่งทีครับ Dark Slayer เกิดไม่มีความจำเป็นต้องเสี่ยงครับไทยไฟปทุม แงบๆนี่
แงบแงบด้วย
เข้าไปป่าสักตัวครับ และนี่แกนครับไปทำเว็บล่าง โอ้โหปาดแรงมาก โย
แล้วโอ้โหแต่ละตัวถ้าไว้อืดพอเลยปาดแล้วปาดอะไรมานี่ไส้แทบขาดแล้วเว็บสวยด้วยนะ
ปาดทีชะตาขาดอาจจะดับอนาถครับแต่นี่ไม่ใช่ตัวประหลาด ผลดาบแดงมาแล้วอ่ะโย
ดูจังหวะ เซริก้าจะมีโอกาสได้ฟรีไหมนะ
เกาะเกิดอะไรไม่รู้จักครับมาเน้น damage แรงเดียวครับของป้องกันไม่ต้อง ไวเปอร์ครับ รอเช็คครับและตรงกลางโอ้โหจักรพรรดิจะตายเอาแล้วเปิด ultimate ไปแล้วและเกี่ยวได้หนึ่งคนครับนั่นคือเด็กชายแม็กที่ขุดขึ้นมาเสร็จปั๊บโดน damage หนักครับแล้วการเซ็นเข้าไปต่อครับแต่จักรพรรดิครับพยายามจะเข้ามาช่วยเพื่อนต้องกด flicker หลบเหมือนกัน
อืม เล่นเข้าออกกันแบบ ถ้าใครล้มสักคนหนึ่งนี่ อาจจะ ลำบากไปเลยก็ได้นะครับ timing สิบสามนาทีนะครับของเกม
จริงครับรวยมากออกสร้อยเขียว เขียวมาแล้ว
โอ้โหแต่เนเกนน่ะก็รวยเหมือนกันนะ สิบเอ็ดจุดสาม
รวย
นะครับ โจ สิบสองจุดสาม
นี่ครับไอเปอร์รอแบบใจเย็นรอเหมือนคนเน็ตหลุด
<laughs> ค้างอย่างเงี้ย ห่าง ห้าพัน โกครับ
ถามว่าใครมาก็เสียบหมดอะ
นี่โผล่มาแล้ว
เฮ้ย โยปาดแวบได้มาด้วย
โอ้โหลอยมาเลย
เออนะครับกดพานิสด้วย
กาเซ็ตไม่ทันโหแล้วเงินกาเซ็ตกับลูกโยนี่ห่างกันแบบ มากๆครับ
เอาแล้วไปเปอร์เซตเวฟบนมาแล้วนะครับ โอ้โหแล้วเหมือนจะเข้าใกล้เคียงกันด้วยเนี่ยไอตัวนี้ไม่เท่าไหร่ไอตัวเล็กไม่เท่าไหร่ตัวใหญ่นี่นี่ ที่กำลังเดินมา เอานี้เคลียร์ตัวเล็กก่อนครับฝั่งของ เค จี เอาแล้วเคลียร์ตัวเวนการ์ดได้นะครับแต่ว่าดาร์คสเลเยอร์มาแล้วกดตัดพิซึมไปแล้วนะครับโอ้ยแล้วไปเปอร์ครับไปดึงความสนใจครับป้อมขวาได้ไปโดยฟุกโยครับปาดแรงมากป้อมกระจายหายไปเลยฮะ
อ้าว
และคีปบนกำลังจะมาแบบต่อเนื่องครับตอนนี้พยายามจะยิงค้ำครับตัวของเวนการ์ดแต่ดูการปาดอุ้ยและใช้เอนทรานซ์ไปทีครับนีแกนจะล่วงเอา
โอ้ดีกัน
เลือดจะเหลือน้อยนะ โอ้แล้วกลับมาคุมก็อตเรเยอร์ต่อตรงนี้นี่ เค จี ต้อง ทุบหม้อข้าวเลยฮะ
เดี๋ยวจีคือพยายามที่จะทนให้ถึงสิบห้านาทีแล้วมาวัดกัน กอดครับ
ถึงอะถึงแน่ๆ แต่ออกไปนอกบ้านอาจจะเจอเขาอ้อมได้
แล้ว
เปิดแล้วนะครับไม่รอฟุกโยด้วยและใช้คาราซึมเช็คไปแล้วด้วยฮะตัวของแบนจ้าครับและยิงไปที่เด็กชายแม็ก
เลย จักรพรรดิไปทันหรือเปล่าอยู่ไกล
มาแล้วครับตอนนี้ปาดเปิดปาดเปิดเปิดปาดยิงปาดครับแล้วไปเล็งที่ตัวของดาร์คเซเยอร์และนีแกนยิงใส่เด็กชายแม็กครับอุ้ยหน้าครับยิงนีแกนและรีเวิร์สครับฟิกเกอร์มานะโดนเดี่ยวกับนีแกนครับในขณะที่คิรินครับช่วยนีแกนได้แต่ว่าฟุกโยจะตายและเป็นครับตัวของจักรพรรดิไปถึงครับฟุกโยครับและนีแกนกระโดดฟิกเกอร์หลบไปได้ครับและติดคิรินโอ้แต่ว่าเสียไปสองและตอนนี้ครับตัวของจักรพรรดิยังอยู่ข้างหน้าครับมีสิทธิ์ที่จะสวมคอสเตรเยอร์สูงมากครับเกลจี
ข้างหลังจักรพรรดิ ไปถึงแล้ว โอ้ยลุ้นอย่างเดียวว่าแบนจ้าคูดาวจะมาทันใหม่เลยครับแบบนี้
โอ้โหไปดูเมื่อกี้เอามีอันติแล้วครับแบนจ้า
เมื่อกี้ฟุกโยโดนเลยครับ
คุณแม่นหรือไม่
อ่าอยู่ที่จังหวะ
ไม่มีใครเห็นนะถ้าแม่นก็เกินคน จ้าไม่มีเออ
หมื่นหนึ่งเก้าพัน มาห้าพันอุ้ย
อุ้ย ไม่ได้เหลือมากแบบพอดีที่จะ ulti last shot ได้ครับและเป็นนะก็อตเลเยอร์จาก KOG King of Gamer Club ที่ได้สวนคืนกลับมาเอาแล้วฮะมีปากมีเสียงนะครับจากการไล่ครับโอ้เก็บปุกโยได้ครับที่เป็นคนรวยที่สุด
ใช่ครับ แล้วจักรพรรดิพอไหลเหลี่ยมนั้นไปดีว่านีแกนยังออกไปได้นะครับ
ดียังกำ flicker อยู่นะฮะ เนี่ยไม่ได้กิ้งมั่วซั่วขึ้นหน้าแล้วไปอยู่ตำแหน่งครับใกล้ๆจักรพรรดิ
ไม่งั้นนี่ ถ้านีแกนไปอีกคนนี่ยุ่งเลยนะครับ
และดูครับปล่อยนะครับก็อตเลเยอร์ด้านขวากะรูดมาถึงด้านในครับ
มาอย่างเนี้ยเมื่อกี้จะรักไก่จิบบูด้วย
เอาแล้วตึงๆนำมาอยู่ดีๆ Thai Fight Pathum ครับ มาอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตั้งรับบ้าง
เป็นจังหวะที่รีเวิร์สเนี่ยไป flick ใส่นีแกนก่อนเลยนะครับไล่ออกแล้วยืนอัดเองเลยครับแล้วปิดหลังด้วยจักรพรรดิที่เติมมาครับแล้วเติมมามุมดี
ฮะ ดูนะครับผมมันไปโฟกัสกับตัวของนีแกนและรีเวิร์สอยู่เลยนะครับเห็นอีกทีฟุกโยตายแล้ว
แล้วโอ้ย โยพยายามจะออกแต่ว่าดันไปเจอตรงจักรพรรดิพอดีครับแล้วข้างบนอุ้ยทาจิไม่ได้มานะครับ
ใช่ครับทาจิไม่มาตรงนี้
ไม่รับอยู่ครับ ต้องรอแล้วแหมก๊อตเองก็
สโล
เลือด โดนเคลียร์ไปเรื่อยๆครับ
มายองเนสก็ตั้งป้อมมั่วซั่วไม่ได้นะ อ่า damage เขาแรงนะครับ เขาเห็นวงปุ๊บเนี่ยเขาจะเปิดก่อนเองโอ้โหแล้วไปตั้งป้อมตรงกลาง กักเลยระหว่างสองทางนี่ครับยิงยิงยิงก่อน
ยิงก่อน
ยิงก่อน นี่ทำ damage ก่อนได้เปรียบ
สนใจที่จะเอา map สามทางกลับมาที่แวนการ์ดมากกว่านะครับที่จะไปยุ่งกับกอนครับ ตรงกลางโดนเคลียร์แล้วครับข้างล่างแล้วมายองเนสไม่มีเอนเทรนแล้วครับ
โอ้แต่ตัวของครับกราสจะเพิ่งจะมานะฮะ ตรงนี้โยน skill โยน skill spam เข้าไปครับ
โดนตอดลดเกาะไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เกาะหายไปแล้วนะครับเกาะของก๊อตนะครับ
นี่ยัง
อูแต่แกเซตปาด
ยังมีอยู่คนนี้ยังมีเกราะอยู่ น่าจะวัดกันที่ตัวต่อไปแล้ว เอาแล้วนะครับ เฮ้ย
เดี๋ยวแวนการ์ดตัวเดียวตรงนี้แหละครับ
เอาจักรพรรดิครับรออยู่ด้านหลัง ดันครับตัวเวนการ์ดกับคีฟเต็มชุดเข้ามากระซึมมาและล้างออกครับไม่โดน stun แต่โดนหุบมาและปาดใส่ครับอุ้ยแต่ damage ได้ไม่เต็มรีเวิร์สที่โดนหุบมาตอนนี้ครับผุดออกมาแล้ว
อุ้ยฟุกเข้ามาอุ้ย เอาละครับไม่มีวารุสั้นแล้วครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะเล่นยังไงครับ ฝ่ายตั้งรับบ้างครับ Thai Fight Pathum
ไม่มี ulti ใหญ่ทั้งไวบริซันทั้งคาตาคลิซึมเลยนะ
ต้องไปเคลียร์ที่การ set wave อีกครั้งหนึ่งครับเพราะอีกไม่กี่อึดใจครับห้าสิบวิ สนามประลองมาอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เลยจะ
กับ Yeah God's way ฮ่าฮือฮ่า จ้าเอ๋เจอคิรินคาตาคริซึมเช็คไปสตันโดนก็จริงแต่ไม่มีใครซ้ำ damage
อุ้ยวางพิซซ่าไปแล้ว
ตีแกนอันติครับเอาแล้วคนหลงครับเป็นตัวของเด็กชายแม็กครับเอาแล้วไปเล็งเด็กชายแม็กแบบนี้ครับเล็งต่อเหมือนกันครับจักรพรรดิมาเล่นกับตัวของไปเปอร์แต่ไปเปอร์ยังมีริเชลเอตรอดไปได้
อ่า
นี่สแปมใส่คิรินไปเรื่อย เอาแล้วเหลือทำ wave ล่าง
เรดตัดคลิปแล้วครับจักรพรรดิ
แต่มันยังมีอีก wave อยู่ข้างหลังนะ เฮ้ยแล้วใช้คีเบเกอร์ครับมาจะปรากฏติดครับและนีแกนครับไปอยู่ตรงข้างหน้าตรงนั้นเกือบตายครับตายไหมแล้วปาดไปครับเก็บนีแกนได้แต่เขายังมีเกาะเกิดอยู่และนีแกนอยู่กลางวงตรงนั้นครับกดเคียวแล้วแต่มันไม่ทันครับเลี้ยวกลับไม่ได้ตายไปหนึ่งคนครับและกลายเป็นว่าอีกหนึ่งคนเกือบตายฟุกโยโดนครับโอ้โหอะไรลอยมาไม่รู้ครับเขาหัวฟุกโยตายไปเลยแล้วฮุกมาตรงนี้อยู่ข้างหน้าแต่ว่าคลิปเข้าบ้านไปแล้วครับสำหรับไฟไฟ
อุ้ยนี่แกนรับแม่มา เอ้ยจักรพรรดิ โอ้ยเราหุบจักรพรรดิไปให้ด้วย
ไทยไฟปทุม
เฮ้ยจักรพรรดิรอดเฉย
อ้าวครับและจักรพรรดิรอดเสร็จปุ๊บมันไหลต่อครับและเป็น
โอ้โห
เค โอจี ครับที่สวนกลับมาครับจากเลนกลางโอ้และไล่ฝั่งของครับไทยไฟปทุมครับกลับบ้านและออกไม่ได้ครับออกไม่ได้ออกไม่ได้อย่างนี้ก็จบครับเป็น
โอ้มาให้ออกจากบ้านไม่ได้
เค โอ จี ขึ้นนำนะครับสองต่อหนึ่ง